ลูกท้องเสียถ่ายเหลว สาเหตุเกิดจากอะไรนะอย่างที่หนึ่งเลยนะคะ ที่เจอบ่อยที่สุดเลยก็คือภาวะติดเชื้อค่ะลำไส้อักเสบหรือว่าอาหารเป็นพิษค่ะ ลูกจะมีอาการท้องเสียร่วมกับมีไข้หรือว่าคลื่นไส้อาเจียนปวดท้องงองแงได้ด้วยค่ะ ส่วนสาเหตุข้อที่ 2 อาจจะเป็นจากผลข้างเคียงของยาฆ่าเชื้อ หรือว่ายาปฏิชีวนะค่ะ ยาบางตัวอาจจะทำให้ลูกท้องเสีย แต่ว่าไม่ค่อยมีอาการอื่นๆร่วมค่ะ และถ้าหยุดยานั้นไปอาการก็จะดีขึ้นค่ะ สาเหตุที่ 3 ก็คือภาวะแพ้โปรตีนนมวัวค่ะ อาจจะมีอาการถ่ายเหลว บางรายก็จะถ่ายเป็นมูกเลือดปนค่ะ อาเจียนเยอะแล้วก็ถ่ายเหลวเยอะมากๆได้เช่นเดียวกันค่ะ สาเหตุที่ 4 เป็นภาวะที่พบได้บ่อยเหมือนกันนะคะ ก็คือภาวะที่ลำไส้ปรับตัวไม่ได้หลังจากที่อักเสบมาแล้วค่ะ ไม่มีไข้ไม่อาเจียนแล้ว แต่เอ๊ะทำไมลูกยังท้องเสียอยู่ เป็นเพราะว่าลำไส้กำลังปรับตัวค่ะลำไส้จะไม่สามารถย่อยน้ำตาลแลคโตสในนมได้ชั่วคราว เพราะฉะนั้นถ้าลูกกินนมก็จะยิ่งท้องเสียมากขึ้นค่ะ ก็แก้ไขง่ายๆนะคะ โดยการงดนม หรือถ้างดไม่ได้ก็เปลี่ยนนมชั่วคราวค่ะ เป็นสูตรที่ไม่มีน้ำตาลแลคโตสประมาณ 5-7 วัน หลังจากนั้นร่างกายก็จะกลับมาย่อยน้ำตาลแลคโตสและกลับมากินนมเดิมได้ค่ะ ยังไงถึงเรียกว่าท้องเสียนะคะ ให้สังเกตจาก 3 อย่างด้วยกันค่ะ 1. ให้ดูที่ลักษณะของอุจจาระค่ะ ว่ามันเหลวขึ้นกว่าปกติ มีน้ำปนหรือว่ามีลักษณะเป็นมูกเลือด อย่างที่ 2 นะคะ ให้ดูความถี่ค่ะ 3 ครั้งขึ้นไปต่อวัน อันนี้ก็ถือว่าบ่อยแล้วค่ะ และสุดท้ายให้ดูที่ปริมาณเยอะกว่าปกติ ถ้ามีทั้ง 3 ข้อร่วมกัน ก็สงสัยได้เลยค่ะว่าลูกของเราท้องเสียค่ะสำหรับคุณพ่อคุณแม่มือใหม่ที่ไม่มั่นใจว่าเอ๊ะลักษณะอึของลูกเราแบบนี้ปกติหรือเปล่า ลองแอดไลน์ Babypoop จะมีน้องก้อน AI ช่วยวิเคราะห์ลักษณะอึของลูกและบอกความผิดปกติได้ค่ะแถมใช้งานได้ฟรีด้วยนะคะ